ในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาเราได้ลองนะครับ Canvas Mode ในส่วนของ Sketch to Img ไปแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาลอง Img to Img กันบ้าง ว่าจะน่าสนใจและเจ๋งขนาดไหน แต่บอกเลยว่านำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับ เปลี่ยนภาพธรรมดาให้เจ๋งให้สุดยอดให้สวยงามให้น่าสนใจใช้ AI เป็นตัวช่วยง่ายมาก ๆ เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุก ๆ ท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่อง TEACHDENT Share นะครับ เราเดินทางกันต่อมาที่ episode ที่ 12 นะครับ จริง ๆ ตั้งใจเอาไว้ประมาณ 10 ตอนหรือ 10 episode นะครับ ก็มันไหลมานะครับ แล้วก็เจอข้อมูลใหม่ ๆ ที่ไปได้ศึกษาเพิ่มเติมมาด้วย ก็เลยอยากจะทำคลิปต่ออีกสัก 1-2 คลิปนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านเพิ่มมากขึ้นนะครับ แน่นอนครับในวันนี้นะครับเราจะไปเรียนรู้อีก 1 เมนูนะครับ หรือว่า Canvas Mode อีก 1 อัน ก็คือ Img to Img นะครับ หรือ Image to Image นั่นเองจะเจ๋งขนาดไหนและน่าสนใจอย่างที่บอกไว้หรือไม่ เดี๋ยวไปพิสูจน์และไปเรียนรู้ด้วยกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมคลิปครับ ขอนิดเดียวครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้และลงมือทำไปด้วยกันครับ โอเคนะครับ ในตอนนี้ผมก็ได้นำรูปภาพเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรูปภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ นั่งอยู่ในหน้าไม่แน่ใจว่าจะเป็นบ้านหรือว่าร้านกาแฟนะครับ แล้วก็มองออกไปข้างนอก ในมือของเขาเนี่ยถือถ้วยเอาไว้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นชา เป็นกาแฟ หรือว่าเป็นอะไรนะครับ เอาไปว่าเป็นรูปแบบนี้ก็แล้วกันนะครับผม ความสนุกของ leonardo.ai อย่างหนึ่งที่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบมากๆก็คือว่า พอเราเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ เรียนรู้ด้วยตนเอง ด้วยการลองผิดลองถูก ด้วยการไปศึกษาพร้อมจากเว็บอื่นๆ ศึกษาการทำสิ่งต่างๆจาก YouTube ไม่ว่าของช่อง TEACHDENT Share เอง หรือว่าของช่องอื่นๆเนี่ย พอพรุ่งนี้วันใหม่นะครับ เราก็สามารถที่จะเรียนรู้ซ้ำได้อีก เพราะอะไรครับ เพราะว่าเหรียญหรือโทเค็นเนี่ย เราจะได้ใหม่ในทุกๆวัน วันละ 150 เหรียญนั่นเองนะครับ นี่คือข้อที่ยอดเยี่ยมมากๆที่แม้ว่าวันนี้ เราจะเรียนรู้ไปจนเหรียญหมดแล้ว ลองผิดลองผิดลองถูก ลองผิดมากกว่าลองถูกนะครับ ได้ในสิ่งที่อาจจะไม่ต้องการมากกว่าสิ่งที่ต้องการ แต่พอวันใหม่ ก็ได้เริ่มต้นใหม่อีก 150 นี่คือความเจ๋งที่ชอบมากๆนะครับ หลังจากที่เข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ และเมื่ออัปโหลดรูปเข้ามาแล้วเนี่ย ผมก็จะเลือกตรงนี้เป็น image to image นะครับ Canvas Mode เนี่ยเราจะเลือกเป็น Img to Img ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Fine Tune Model เนี่ยผมจะเลือกเป็น Absolute Reality V 1.6 ก่อนนะครับ เลือกเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แน่นอนครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้วสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ เราจะต้องนะครับทำการพิมพ์คำสั่งลงไป เดี๋ยวไปทดลองพิมพ์คำสั่งสัก 2-3 คำสั่งดูนะครับ
A few moments later.
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมจะลองปรับตรงนี้เป็นสักประมาณ 0.4 นะครับ ก่อนที่จะสร้างนะ แล้วก็ number of image จะเลือกเป็น 2 รูปภาพนะครับ แล้วก็ prompt หรือว่าคำสั่งเนี่ยผมพิมพ์คำว่า humanoid robot นะครับ ลองกดดูนะครับ ถ้าได้ตามที่คาดหวังนะครับ ผู้หญิงคนนี้จะกลายเป็นหุ่นยนต์นะครับ กลายเป็นหุ่นยนต์ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันว่าจะได้ไหมนะครับ โอ้ นี่เลยนะครับ สังเกตดูไหมครับว่าด้านนอกจะไม่เกิดอะไรขึ้น ด้านในจะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ โอ้ อันนี้อีกรูปหนึ่งนะ ผมคิดว่ามันดูกลายเป็นหุ่นยนต์ซะเกินไปนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ขออนุญาตลองปรับตรงนี้เป็นสัก 0.6 ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ เปลี่ยน fine-tune โมเดลใหม่ ลองเปลี่ยนเป็น Dream Shape ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ มาลุ้นพร้อมกันนะครับ ตอนนี้การเรียนรู้ของเราได้นะครับ สูญเสียเหรียญไปแล้ว ซึ่งเหลือเหรียญหรือว่าโทเค็นอยู่ตอนนี้ 139 นะ โอเคนะครับ อันนี้นี่นะครับ สังเกตดูนะครับว่าถ้าเกิดเราปรับ input strength ตรงนี้เนี่ย เป็นตัวเลขนะครับที่มาทางด้านขวาเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ทางด้านขวาก็คือสูงสุด 0.8 เนี่ย มันจะคงรูปลักษณ์เดิมของรูปภาพต้นฉบับเอาไว้ด้วย แต่ถ้าเกิดยิ่งน้อยเท่าไหร่นะครับ ยิ่งน้อยเป็นตัวเลขอย่างเงี้ย มันแทบจะไม่เหลือสิ่งเดิมเอาไว้เลยนะครับ เหมือนจะเอารูปใหม่มาแทนที่เลยด้วยซ้ำนะ ผมจะลองกดดูนะครับผมเลือกที่ 0.31 แล้วพิมพ์คำสั่งเดิม humanoid robot เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตรงนี้จะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ มันกลายเป็นแบบอื่นไปเลยนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ทีนี้เราลองปรับตรงนี้สักประมาณ 0.7 แล้วลองกด generate อีกครั้งดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ มันน่าจะคง นี่นะครับ ก็จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้ โดยที่คงสิ่งเดิมเอาไว้ด้วยนะครับ มือก็อาจจะกลายเป็นแบบหุ่นยนต์ แต่ว่าโครงหน้านะครับ ในลักษณะที่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เป็นต้นฉบับหลงเหลืออยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะปรับตรงนี้ลงมาสักนิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนคำสั่งใหม่ดูบ้างครับ
2,000 years later.
โอเคครับ ในตอนนี้ผมลองเปลี่ยน prompt หรือเปลี่ยนคำสั่งใหม่นะ ผมใช้ prompt นะครับที่ชื่อว่า Rapunzel Hair นะครับ คือต้องการให้ ผมของรูปผู้หญิงคนนี้นะครับ ที่อยู่เป็นต้นฉบับเนี่ย กลายเป็นเส้นผมแบบ Rapunzel นะครับ อาจจะแบบม้วนๆ ยาวๆ ในลักษณะแบบนี้ แล้วผมเลือก Fine Tune Model เป็น 3D Animation Style นะครับ แล้วลองปรับนะครับ Input Strength ตรงนี้ เอาสักประมาณ 0.6 นะครับ แล้วต้องการให้รูปภาพออกมาสัก 4 รูปก็แล้วกัน ใช้เหรียญไป 4 เหรียญนะครับ ลองกดดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันว่า AI เนี่ยมันจะสร้างหรือแปลงนะครับ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยให้เป็นในลักษณะ 3D Animation ที่เป็น Rapunzel Style ออกมาเป็นยังไง โอ้ยรูปแรกค่อนข้างแบบ น่ากลัวนิดนึงนะครับ ผมออกมาแบบตรงนี้นะ โอเคนะครับ ภาพที่ 2อันนี้สวยเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ ในมือที่ถือแก้วกาแฟก็กลายเป็น ถือรูปภาพอยู่เส้นผมแบบสวยงามมากนะ ตานี่แบบบ้องแบวมากเลยนะครับโอเคลองดูรูปต่อไปขออนุญาตย่อลงนิดนึงนะครับ มันกดไม่ได้ โอเคนะครับ อันนี้ ถ้าสังเกตดูเนี่ยนิ้วก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเรามีการปรับนะครับ ใน Fine Tune Model เนี่ยออกมาเป็นแนว 3D Animation เนี่ยตัวรูปภาพต้นฉบับมันก็จะถูกแปลงด้วยนะ ทีนี้ผมจะลองเลือกเป็นในลักษณะคล้ายๆเดิมบ้างจะเป็นยังไงนะครับ ลองเลือกเป็น ลองเล่นเป็นแอนิเมะบ้างดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ อยากจะลองหลายๆแบบนะครับ การเรียนรู้ที่สนุกคือการได้ลองผิดลองถูกนะครับ จนกว่าจะเจอสิ่งที่เราชื่นชอบที่สุดนะครับ นี่คือความสนุกอย่างหนึ่งใน เว็บไซต์ leonardo.ai นะครับอ๋ออนิเมะออกมาประมาณนี้ แต่มือจะดูใหญ่ๆหน่อยนะครับ อันนี้เมื่อกี้ โอเค กด cancel นะครับ โอเค ผมจะลองเลือก Fine Tune Model เป็นแบบอะไรดี Leonardo Diffusion ดูบ้างเป็นยังไงนะครับ ลองกด generate ดูนะ เดี๋ยวจะกลับไปที่ Fine Tune Model อันแรกๆดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะยึดโยงโครงภาพเดิมเอาไว้นะครับ ก็เส้นผมอาจจะเปลี่ยนไป เล็กน้อยในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ลองเปลี่ยน Fine Tune Model ไปเป็นอันแรกที่เราใช้กันดูซินะครับ ว่าเป็นยังไงกด generate เลยนะครับ ผมลองเอา ตรงนี้เปลี่ยนเป็นอันนี้ดูสิ ถ้าจะเปลี่ยนหัวให้เป็นแบบทีวีไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะครับ อ๋อ อันนี้สวยเลยนะครับ Absolute Reality โอเค อ๋อ นี่นะครับ เส้นผมก็จะมีการเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ อันนี้ลองเล่นนะสนุกสนุกไม่แน่ใจว่าจะออกเป็นยังไงนะครับขออนุญาตปรับตรงนี้เป็น 0.5 โอเค ที่ผมคิดไว้คืออยากให้ศีรษะเนี่ยมันกลายเป็นแบบทีวีไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แล้วมันอาจจะกลายเป็นแบบปีศาจด้วยนะตรงนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ อ๋อนะครับ โอ้ย ตกกระจาย เอ้ย น่ากลัว
2,000 years later.
ทีนี้ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ผมก็ลองเลือกนะครับในส่วนที่เป็นการวาดรูปภาพเองบ้าง เพราะเมื่อกี้เนี่ยเป็นการนำรูปภาพเข้ามาแล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ผมจะลองนะครับวาดรูปภาพนะครับ ต้องการให้เป็นกุหลาบสีขาว แล้วก็พิมพ์พร้อมเข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวลองกดดูนะครับ Fine Tune Model ผมเลือกเป็น 3D Animation Style นะ ลองกดดูพร้อมกันนะครับว่ามันจะสร้างรูปภาพให้เราเนี่ยออกมาในลักษณะแบบไหนนะครับ ผมชอบตอนที่มันสร้างรูปนะ มันเหมือนกับสแกนนะครับ มีการแบบสแกนลงมาติดติดติดนี่นะครับ ออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้เลย โอ้ สวยงามมากนะครับ เมื่อกี้เราลองวาดเล่นๆนะ โอเคนะครับ ถ้าผมเขียนว่าผมลองเปลี่ยนคำสั่งเป็น white rose หรือว่ากุหลาบขาวนะครับ ลองดูซิว่ามันจะเป็นกุหลาบสีขาวตามที่ต้องการหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตลองแบบ 3D Animation Style ก่อนนะครับ เดี๋ยวหลังจากเสร็จตรงนี้จะลองเป็น Fine Tune Model ที่เป็นอย่างอื่นดูบ้างนะครับ มาลุ้นพร้อมกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โอ้ สวยงามมากเลยนะครับนี่ กลายเป็นกุหลาบสีขาวตามที่ต้องการนะครับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับลองเปลี่ยนเป็นอันนี้บ้างนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะ น่าจะต่างกันพอสมควรนะครับเมื่อกี้ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเป็นแบบ 3D Animation Style นะ แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็น Absolute Reality ไม่แน่ใจมันจะสอดคล้องกับดอกกุหลาบหรือเปล่านะครับ ก็พอได้นะครับ โอเคนะครับ แต่ก็ไม่สวยเท่าเมื่อกี้นะครับผม โอเคครับในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าเนื้อหาที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์มากไม่มากก็น้อย ถึงแม้ว่าคุณครูจะไม่ได้ใช้ประโยชน์โดยตรง แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณครูเนี่ยนำไปส่งต่อนำไปบอกนักเรียน หรือนำไปทดลองร่วมกันกับนักเรียนนะครับ ก็น่าจะเป็นการเปิดโลกทัศน์ที่กว้างขึ้นด้วยนะครับผม และถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีจริงก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเหนือสิ่งอื่นใดครับทุกท่านครับ ใครดูมาถึงตรงนี้แล้ว หรือเพิ่งกดเข้ามาดูคลิปนี้ ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็ชวนสมัครสมาชิกกันทันทีนะครับ เพราะในตอนนี้ยังสมัครฟรีอยู่นะครับ และที่สำคัญที่สุดฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ด้วยนะครับ ตามกันต่อที่ episode หน้าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเว็บไซต์ leonardo.ai ส่วนหลังจากคลิปหน้า จะมีอีกหรือไม่นั้น เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรใหม่ๆ มีอะไรเจ๋งๆก็จะพยายามมาอัปเดตเพิ่มเติมเพื่อเป็นประโยชน์กับคุณครูทุกท่านนะครับ อย่าลืมไปลอง leonardo.ai เจ๋งจริงๆครับ